บอกมึงเหรอ
ไม่รู้เลย
บอส
อ๋อ
อ๋อเริ่มแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ
สวัสดีครับ ม้าหินอ่อน
ม้าหินอ่อนครับ
ซึ่ง
ถ่ายบนโซฟา
โซฟาไม่เลย
ตัวสีขาวด้วยครับ
โอเค
วันนี้เราก็
วันนี้
จะมา ทำอะไรกัน
มาทำอะไรดีครับ
ไม่รู้เหมือนกันนำเลย
เอา
ยังไม่รู้เลย
มา
ตอนนี้กี่โมงแล้วเที่ยงคืนแล้ว
มา
ตีหนึ่งแล้ว
ตีหนึ่งแล้ว
วันนี้
ตีหนึ่ง เรายังถ่ายอยู่ตีหนึ่ง จริงๆ
ของวันที่14นะครับเราจะได้ฉายกันวันไหนต้องลุ้นนะ
14 ตุลา เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีต้องลุ้นต้องลุ้น
ไม่ ใช่ถ่ายนานนะครับ
ตัดนาน
ถ่ายแป๊บเดียว
ตัดนานครับ
ตัดนี่แหละครับ
ไม่มีคนไงก็
ขี้เกียจ
ใช่
เลยมาแบบวันนี้มาแบบขอแรง
ทีนี้
ยังไม่แนะนำตัวกันเลยพิธีกร
ช่วย
เอาพิธีกรแนะนำตัวก่อน
เอา
ใครก่อนมึง
ผม
เออ
โอเคผมบาส
บาส
ครับ
บาสมีฉายาไหมครับบาส
บาส
บาสชาววัง
บาสโอลีฟครับ เรียกง่ายลีฟ800,000ครับ
ก่อน
นี่ 800,000นี่ดังครับ
อ๋อครับ
ดังครับลีฟ
ดัง
ดังในอดีตนะครับน้องๆคนไหนอยากดูก็
800,000
เดี๋ยวมาถามตัวได้ครับเจอหน้า
ไป ค้นหาได้
หลังไม้ได้ครับหลังไม้หลังไม้
ถามครับ เออหลังไมค์ฮะหลังไมค์ก็ก่อนครับก่อน
มีฉายาไหมครับพี่กรณ์
ก่อน
14คณะเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย ก่อน15คณะนะครับตอนนี้
พูดนี่น่ะมีต้องเคลียร์แล้ว
ไม่ต้องเคลียร์ครับ
ต้องเคลียร์
เห็นว่าได้ข่าวว่าตอนนี้เราต้องการรับทีมงานเพิ่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาไปทำอะไรครับทีมงาน
ครับ
ทีมงานเอามาใช้งานครับ
ก็มี
เอามาทำกับข้าว
ใช่
ใช้งานเป็นหลักครับตอนนี้
เฮ้ย
อ๋อ
มีตำแหน่ง CG
อ่าฮะ
คืออะไรครับ
คอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
คอมพิวเตอร์กราฟิกใช่ป่ะ
เขาทำอะไรมั่งครับ
เขา
พวกทำไงวะพวกทำตัวอักษรวิ่งอะไรอย่างงี้ป่ะแบบเหมือนกับฉากก็ได้ทำแบบ
ทำแบบฉากใน
อ๋อ
ไตเติ้ลอะไร
20th Century
ไ
เออฉาก
Fox ถ้ามาอย่างนั้นทำเป็นนะเรารับเลย
อที่แบบ
อลังการ
รับเลย
ไอ้ที่สิงโตคำรามว้าว
ไม่ใช่แล้วไอที่ระเบิดบุ้ม
เออนั่นแหละไอ้บูม
โอ้
นั่นเลย
เลย
โอเคเลย
แบบนั้นเลย
รับเลยรับเลยถ้าอย่างนี้
ใครสนใจ
ใครทำเป็นเข้ามาเลย
ติดต่อได้ใช่ครับใครได้ครับ
ตำแหน่งต่อไป
เอาหน่อยต่อไปอะไรครับ
ช่างตัดต่อ
ช่างตัดต่อครับ
ช่างตัดต่ออันนี้สำคัญครับสำคัญจริง
สำคัญสำคัญ
อันนี้สำคัญ
ครับ
งานอ้าวพิธีกรรับเชิญมาเลยครับแม่
อ๋อ
เรามีสมาชิกอีกคนนึงครับ
แต่งตัวอยู่
วิธีการเชิญครับเฮ้
ไปนั่งเลยครับนั่ง
นั่งครับนั่งครับไม่ใช่นั่ง
นั่งครับนั่ง
นี่ครับเจ้าของสตูดิโอครับ
ครับ
ตอนนี้ครับเราก็อยู่สตูดิโอของ
บ้านมันนี่ The Poster
โบ๊ทครับ The Poster ครับสตูดิโอ The
The Joker เอ้ย
แนะนำตัวหน่อย
โจ๊กเกอร์ครับ
The Joker
โจ๊กเกอร์
โอเค
อยาก
เฮ้ยช่างตัดต่ออยู่อีกช่างตัดต่อ
ช่างกล้องช่างตัดต่อแล้ว
ต้องมีเฮ้ยเดี๋ยวที่สำคัญช่างตัดต่อต้องมีคอมนะครับ
ต่อไป
ใช่ใช่ครับ
ครับน้องจากมี
ถ้า เฮ้ยมีตันไกลมาไม่ได้นะเว้ยมึงมาแบบพี่ผมมีตันไกลมา
เดี๋ยว
ตัดต่อไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อะไรนะมึงจะพูดอะไรมึงจะพูดอะไร
ไม่กูบอกว่าเอ้ยผมจะบอกว่าไม่มีคอมก็ไม่เป็นไร
ทำไมครับทำไม
เพราะว่า
มอมีคอมเยอะ
แล้วมึงใช้ได้ไหม คือแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ลิฟใหญ่
อ๋อโอเคไปเดี๋ยวมาคุยเลย
800,000 นี่ที่มาของ 800,000
พี่ลิฟ 800,000นะ
เกี่ยวเลย
อ่า
ถ้ามีดินสอปากกาจะตัดต่อได้ไหม
ตัดยังไงล่ะ
ได้
ตัดยังไง
ฮะ
ดินสอปาก
ไม่เอาไม่
เฮ้ยช่างมัน
เอาข้ามเลย
มีไม่ถ้ามีดินสอปากกาติดต่อไม่ได้ต้องมีกระดาษด้วย
เออ กันไกรเฮ้ยตัดไงตัด
ไม่ใช่ครับ
ตัดกาวกาว
อ้าว ไปไกลแล้วเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
เอาต่อไป หน้าที่สำคัญหน้าที่สำคัญ
แน่นอน อ๋อ
นักแสดง
นักแสดง
แสดงต้องการแบบ
นักแสดงไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยเป็นผู้หญิงมากูรับทันที
ผู้หญิงแบบไหน
ไม่
เถนะเถ
เพราะว่าที่บอกว่าผู้หญิงรับทันทีเพราะว่า เขียนบทไว้แล้วประมาณ18เรื่อง
18 ตอน
โอเคเลย
18เรื่องเลย
แปดเรื่อง
ไปเรื่องเลย
ผู้หญิงล้วน
แล้วตอนนี้ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายแล้ว
ไม่
ยังเกี่ยวอยู่ในกระดาษ
กระดาษยังเขียนไม่เสร็จเลย18เรื่องนั้นคือเรื่องละ2บรรทัด
อ๋อชื่อเรื่อง
อ๋อแบบ
อ๋อชื่อเรื่อง
เออ
ชื่อเรื่อง
อ๋อ18 เรื่องตอนนี้
โอเค นี่คือ
ได้ชื่อเรื่องมาแล้ว
ต่อไปคนเขียนบทรับด้วยนะ
เออ
รับ
เนี่ยเอามาเขียนต่อจากชื่อเรื่อง
นี่เลย
ใช่ครับ
ใช่เลย
โอเคครับเพราะว่า
ชื่อเรื่องเราได้แล้วตอนนี้
ชื่อเรื่องเราได้มาหมดแล้ว
ใครมีไอเดียดีๆความคิดดีๆมาเสนออะไรอย่างนี้ก็เข้ามาได้ครับ
ใช่ มาเลยครับ อยากทำมาเลยครับต้องทำนะแต่ว่า
แป๊บนึงนะขอนอกเรื่องนึง
ครับ
หมอน
อ๋อหมอน
เอาหมอนครับ
โอเคครับโอเคเรา
หมอนครับ
จะเอาไปตั้งเออ
นี่ใครมีความคิดดีๆนะครับก็เคยอ่านไหมแฮร์รี่พอตเตอร์
เคย
ไม่เคยอ่านไม่เคยอ่าน
เคยไม่เคยเคยใช่ไหม
เคยก็ได้เคยก็ได้
นี่แหละช่างเขียนเขา
ใครในช่างเขียน
นะคนเขียนบทอะ
อ่า
เขาไม่ได้จับทำเหมือนเรา
นะอะไรนะ
คือมึงไม่ได้กูตอบกูเลย
เอ้ย แล้ว
เอาไป
เฮ้ยอะไรนะ
เจ๊ไหม
เอา
อะไร
เอาแบบว่าเขาก็ทำเหมือนเราเลย
เดี๋ยว เอา5 4 3 2มา
อะ
เฮ้ย
อะไรนะ
แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
เออ
ไม่เคยอ่านเหรอ
ไม่เคยอ่าน
เออ
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เคยอ่าน
เดี๋ยวเอาให้ก่อนเอามา
เอาใหม่
รู้จักคนเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมครับรู้จักไหม J.K.
ผมรู้จัก
Rowling ใช่ไหม
แป๊บนึงนี่ J
J.K.
K
Rowling
Rowling
ครับ
ครับทำไมครับ
ไม่มีอะไรครับนั่งต่อครับ
อ้าว
เดี๋ยวดิมันต้องเล่นมุกนี้เอาไหม
เอาไป
อะไร
รู้จักคนเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมเดี๋ยวเอาใหม่
เอา
ใครอยากเนี่ยใส่จินตนาการลงไป
อะไรวะ
ในบท
อ่า
แล้ว สื่อออกมาให้คนเห็น
ครับ
เราต้องใช้นี่แหละชมรมนี้
ครับ
รู้จักอันนั้นไหม คนเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์
รู้จักครับรู้จัก J.K. Rowling ครับ J.K. Rowling
นั่นแหละ
เคยอ่านไหมเคยอ่านไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ ไม่เคยใช่ไหม
รู้ไหม
มึงอ่านซะ
ไม่ใช่เราเจ็บ
เย็นเลยมึงขัดมุกกูตลอดเลย กูจะให้ถามว่าทำไมครับเขาทำเหมือนเราเลยครับ
เออแล้ว
เปล่าครับ
คือไม่เกี่ยวกันจะพูดเฉยๆ
ไม่เกี่ยว
โอเคข้ามครับจบ
เออ
ไม่
ข้ามข้ามข้าม
อย่างนั้นมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับหนังสือเลยอ่ะ
ข้ามข้าม ข้ามข้ามข้ามโอเคครับ
แล้วมึงจะเอามาทำไมล่ะ
ต่อครับตอนนี้เราก็เอาสรุป
เออ
ไร้สาระเดี๋ยว
สั้นๆนะครับสรุปหลักๆตอนนี้มีคอมพิวเตอร์กราฟิก
CG
เรารับถามว่าเรารับกี่ตำแหน่งรับครับรับเต็มอัตราครับมาเลยครับ
มา
ไ
มาขอมาสมัคร
เออ
ขอมาสมัคร
ม่ใช่อะไรมากครับคือแค่คุณมาสมัครผมก็รับหมดเลย
ผมดีใจ
ผมดีใจ
ใช่ครับผมดีใจมากแล้วผมดีใจดีใจ
ไหว้ครับไหว้
แทบจะแบบโอ้ไหว้หนึ่งเอาหนึ่งสองสามไหว้
มาสมัคร
ว่า
ครับขอนะครับ
ครับ
เอา
ช่วยมาสมัครหน่อยนะครับ
อันนี้ คุณสมบัติ
อะไรคุณสมบัติ
ของนี้แหละคนที่จะมาเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง
มึงพูดไปสองรอบแล้ว
เอาจริงไหม
เอาพูดไปแล้วโอเคไม่เป็นไร
โอเคมึงย่างช่างมัน
ข้าม
ให้กูไปอยู่ไหนมาวะ
อ๋อสรุป CG
อ่ะสรุปติดต่
อันนี้เอาจริงๆ
อ
เดี๋ยวเอา CG
CG อะไรอีกนะช่างตัดต่อ
ตัดต่อดิ อ่าฮะ
นักแสดง
นัก
นักแสดง
แสดง
แสดง
เขียน
คนเขียน
คน
บท
บท
เขียนบทโอ
เขียนบท
อ่า
เค
ช่างภาพอ่ะ
เสียงล่างช่างภาพ
ช่างภาพ
เออช่างภาพด้วย
ช่างภาพด้วยช่างภาพสำคัญเหมือนกันนะครับ
เออ
ครับครับ
ช่างภาพ
ช่างภาพสำคัญ
สำคัญ
สำคัญที่สุดคือต้องมีกล้อง
ที่สุดต้อง มีกล้อง
มีกล้องไม่มีกล้องไม่มีกล้องไม่เป็นไรขอมีเลน
เฮ้ยไม่มีกล้องก็ไม่เป็นไร ขอไม่
ขอเล่น
เลนก็ไม่เป็นไรนะ
เอาอะไร
ขอแค่มีความคิดดี
ขอแค่มีความคิดดีๆขอแค่มีมุมที่
มี
ๆมี
สร้างสรรค์
อยากลองอะไรใหม่ๆอยาก
ใช่ใช่อยากลอง
คิดว่าอยากลองอะไรใหม่ๆอยากมาหาประสบการณ์ชีวิต
ลองอะไรใหม่ๆนะ
ใช่เข้ามา
พูดดีพูดดี
เข้ามานะครับ
เข้ามาแล้วแต่ไม่ให้ออกนะครับ
ก๊อปเข้ามาใช่ไหม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาง่ายไม่เป็นไร
เข้ามาง่ายครับ ออกคือ ไม่ได้
ไม่ได้
ประมาณเดียวกับยาเสพติดนะครับติดแล้วไม่ให้ออกแล้วนะครับ
การติดต่อก็ขึ้น
ช่องทางติดต่อ
อ่านตามด้านล่าง
ตาม ข้างล่าง
ขึ้นตาม
ล่าง
นี้นะครับ
นี้นะครับตามด้านล่างนี้เลย
ครับ
ขึ้นไหมเห็นไหมน้องเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเขาไปใส่
นั่นแหละ
เห็น
ใส่
เห็นไหมเห็นไหม
แล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วอ๋อเห็นแล้วนั่นไงนั่นไง
เห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
ยังไม่เห็นเหรอครับยังไม่เห็นใช่ไหมครับ
นะครับ
โอ้ยมึงใช้ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวขึ้นอีกรอบเดี๋ยวเราขึ้นให้ตลอดเลย
เดี๋ยวเรา ขึ้นให้อีกรอบ
คือกลัวน้องพวกน้องอ่านไม่ทันไง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆอะไรอ่านไม่ทันเดี๋ยวเราขึ้นให้ตลอดเลย
เอาบอกหน่อยก็ได้ครับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรครับ 080
โอ้โห
ครับ 1 2 3 4
123 456
มึงบอกอย่างนี้มึงอย่าบอกเลยดีกว่า
ไม่ใช่แล้วนะครับเบอร์นี้โทรมานะครับน้องไม่รู้ติดเบอร์ใคร
เออครับ ครับก็ตามข้างล่างตามข้างล่าง
โอเคตอนที่หนึ่ง
อ๋อ คัดจบไปตอนที่หนึ่งเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอน